สวัสดีค่ะผู้มีปัญญาทุกท่านวันนี้ยายบุญก็จะมาใช้ภาษาสมมุติเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในเรื่องของความพ้นทุกข์ ในมุมมองของยายบุญนะคะเพื่อมีใครเข้าใจ วันนี้ยายบุญจะพูดเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมการสอนของครูบาอาจารย์เพื่อที่จะปฏิบัติให้พ้นทุกข์ ซึ่งยายบุญก็จะสมมุติว่าคนที่จูงจักรยาน
ค่าชุด
ก็คือครูผู้สอน
แบบ ค่าชุดเท่าไหร่นะห้าสี่ร้อย
สอนวิธีการขี่จักรยาน
ชุดหนึ่ง ก็คือกัน
แล้วทำให้พ้นทุกข์ได้นั่นก็คือขี่จักรยานได้นะคะอ่ะมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นครูผู้สอนจูงจักรยานไป
สมัครนักเรียนได้
แล้วไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ก็สิมีบัตรสวัสดิการ
ผู้ชายคนนั้นเห็น จักรยานครั้งแรก เขาไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงไม่ถามอะไรเลย เมื่อคนที่จูงจักรยานจอดจักรยานไว้เขาก็
เฮ็ดแบบใดเฮ็ดแบบ
ปั๊บ แล้วก็ปั๊บ ขี่ได้เลยโดยไม่ได้ฟังคำอธิบายอะไรเลย เขาก็ขี่ไปได้ แล้วให้เขาอธิบายให้คนอื่นฟัง
มันดี
เขาจะบอกสั้นๆแค่ว่าปั๊บ
ออกไลน์เป็นประสานงาน
ปั๊บ
เลย
แล้วก็ปั๊บแค่หนึ่งคำ นะคะอ่ะ ต่อไป
ลิงแดงตาแดงแดง
ชายคนนั้นก็จูงจักรยานไปอีก
ตาแดง
เขาก็อธิบายบอกว่านี่จักรยานนะ
นี่
ไม่ต้องเดิน
แม่นบ่แม่นผู้ใด
เอามือจับแฮนด์
ไม่เคยนะ
แล้วก็ นั่ง
นี่ก็
แล้วก็ปั่นไป
บ่แม่นผู้ใดคือประสานงาน
ชายคนที่เห็นได้ฟังดังนั้นเขาก็ทำตาม
เอ้ยเดี๋ยวแบบนั้น
จับแฮนด์แล้วก็
เขา
ขึ้นไปนั่งแล้วก็ปั่นไป
ความ
ถ้าเขาสอนเขาก็จะบอกแบบนั้นล่ะค่ะเขาก็จะอธิบายตามขั้นตอนที่เขา
อ้าวไป
ขึ้นนั่งจักรยานได้
ทีนี้น่ะเขาเจ้าไปเฮ็ด
คือหลายหลายคน ก็สามารถขี่จักรยานนั้นได้
ไปเด็กน้อยมันมีหลายเทิงส่งแยกเทิงจำรุ่นอิหยังน่ะแต่เราบ่ไปส่งนั่นนะ
ซึ่ง ครูผู้สอนก็อธิบายแตกต่างกันไปแต่ที่แน่ๆคนที่ลองขี่ขี่ได้ทุกคน
หลักฐานนวัตกรรมด้วยการลงอย่างนี้น่ะ
นะคะ
ไม่เห็นนวัตกรรม
ทีนี้ ก็จะมาถึงการบันทึกวิธีการขี่จักรยาน
ที่เราเป็นผู้ช่วย
ความรู้ประโยชน์เกี่ยวกับการขี่จักรยาน
อืม
มันก็จะมีหลายคำหลาย
แสดงว่า
บรรทัดหลาย
เขาเจ้า
เนื้อหาที่อธิบายรายละเอียดลงไป
เขาก็บ่รู้เรื่องเพราะว่าคือจั่ง
แต่ถ้า
ศูนย์บ่
คนอ่าน
เอายายพูด
แต่ถ้าคนอ่าน คนฟัง แค่คำอธิบาย
เพราะว่าเด็กเรามันอาจ
คุณจะบอกว่า
มันมีหมดแล้ว ซึ่งเรียนโรงเรียน
ไม่ถูกเพราะอะไรเพราะไม่ได้พูดถึงการจับ
จำเรียนจำเรียนก็คือส่ง ที่ส่ง
การทรงตัว การขึ้นไปนั่ง
อะไร
การปั่น
กิจกรรม
นั่นคือคนที่ยังไม่ได้ลองปั่น
เรียนเรียนเราไป
แต่จะได้จากการท่อง การอ่านจนเข้าใจ
ส่วนใหญ่ครูเขาไม่จด
แต่ยังไม่ได้ขึ้นไปนั่งขึ้นไปปั่นจนปั่นได้
ครูจะจดเอาว่าอันนี้คือโรงเรียนเราไม่ได้เคยใช้เราต้องไม่ส่งอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งคนที่
เราก็มีตารางด้วย
สามารถปั่นได้แล้ว
ส่วนมากจะเป็น
แล้วก็มาบอกต่อ
โรงเรียนผสม
บางคนอาจจะอธิบายเฉพาะบรรยากาศของการสบายที่ไม่ต้องเดิน บางคนอาจจะอธิบายวิธีการขั้นตอนปั่น บางคนอาจจะบอกวิธีการขึ้นไปนั่ง ซึ่งมันจะแตกต่างกัน คนที่ขายาวเขาอาจจะไปนั่งเลย โดยไม่ต้องทรงตัว คนที่ขาสั้นอาจจะขึ้นข้างๆ มันมีหลากหลายวิธีการมากที่จะขึ้นไปนั่งขึ้นไปปั่นจักรยานนั้นได้ แต่ เมื่อทุกคนขึ้นไปนั่งขึ้นไปปั่นได้แล้ว พูดอย่างไรก็เข้าใจกันได้ ส่วนคนที่ยังบอกว่าอธิบายไม่ชัดเจนเพราะอย่างนั้นเพราะแบบนี้ลืมตรงนั้นลืมการทรงตัวลืม การปั่นลักษณะการจับ ลักษณะการทรงตัวลักษณะการ แต่งตัวการป้องกันอันตรายจากการจะล้ม นั่นล้วนเป็นการจำเป็นแค่ความรู้เป็นแค่หลงรู้แต่ยังไม่ได้ขึ้นไม่ได้ปั่นไปยังไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคำสอนการปฏิบัติในการทำให้พ้นทุกข์นั้นจึงแตกต่าง ตามจริต ตามประสบการณ์ตามภาษาสมมุติของแต่ละอาจารย์แต่ละท่าน ออกมาพูดให้เราได้เห็นตัวเอง นะคะซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าไอ้เหี้ยมึงโง่มึงขี่ไม่ได้หรอก บางคนก็ก็สามารถที่จะกระตุ้นตัวเองว่าฉันไม่ได้โง่ฉันต้องปั่นให้ได้แบบนี้ก็ได้ แต่บางคนอาจจะพูดเพราะๆเอากำลังใจสู้นะลูกลองดูนะครับไม่เป็นไรไม่ล้ม ก็สามารถปั่นได้บางคนอาจจะบอกอาจารย์บางคนอาจจะบอกวิธีการสบายแล้วไม่ต้องเดินแล้วไม่ต้องเหนื่อย บรรยายบรรยากาศ ของความสบายก็จูงใจให้คนที่อยากจะปั่นจักรยานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ผิดไม่ถูกสำคัญที่ว่าคนที่อยากพ้นทุกข์คนที่อยากปั่นจักรยานเป็นคนที่อยากสบายคนที่อยากพ้นทุกข์นั้นได้ลงมือปฏิบัติและทำได้ด้วยตัวเองจริงๆไม่ใช่คำบอกเล่าของครู นะคะ ไม่ใช่คำบอกเล่าของครูเท่านั้นคุณต้องลองปั่น คุณจะปั่นได้จริงๆยายก็หวังว่า ทุกคนที่มีจักรยานอยู่กับตัวเองแล้ว เหลือแต่การลงมือปั่นแค่นั้นเองนะคะ วันนี้ คำพูดคำสมมุติที่ยายพูดถึง การสอนธรรมะการปฏิบัติธรรมนั้น คงจะพอทำให้ท่านมองออกว่า มันจะลัดสั้นตรงถูกผิดยังไงนั้น อยู่ที่มุมมอง อยู่ที่ท่าน ผู้ปรารถนาอย่างจริงจัง ที่จะปั่นมันได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้มีกำลังกายกำลังใจเพื่อที่ปฏิบัติให้พ้นทุกข์ทุกทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ